สวัสดีครับผมอาจารย์เซินนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึง part ต่อไปนะครับก็คือการแต่งหน้าเสริมดวงรวมไปจนถึงการเลือกของประดับเสริมดวงด้วยนั่นเองนะครับเรามีเทคนิคยังไงนะครับเรามีวิธีใช้ยังไงนะครับสามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับการแต่งหน้าเสริมดวงรวมไปจนถึงการเลือกของประดับเสริมดวงเนี่ยนะครับก็จะเป็นหลักการคิดเรื่องของธาตุเช่นกันนะครับซึ่งจะเป็น part ต่อไปที่อยู่ในแอปของเรานั่นเองนะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลส่วนนี้ได้ในแอปของเราได้เลยนะฮะโดยการเข้าไปที่แอปดวงวันนี้แล้วก็ลงมาที่ part ด้านล่างๆที่มีชื่อ part ว่าโทนการแต่งหน้ากระเป๋าเสริมประจำวัน และก็เครื่องประดับเสริมประจำวันนั่นเองนะครับซึ่ง3ส่วนนี้เนี่ยถูกคำนวณออกมาแล้วนะครับตามหลักธาตุที่เสริมในดวงของแต่ละท่านนะครับด้วยการคำนวณด้วยหลักของวิชาดวงจีนนั่นเองนะครับหลักการของการคำนวณออกมาเนี่ยนะครับมันก็คือจะเป็นการใช้ทั้งสีสันการใช้ทั้งพลังงานของสิ่งของและก็การใช้ทั้งพลังงานของวัสดุด้วยจึงเป็นเรื่องที่ customize เฉพาะดวงของแต่ละคนแต่ละคนอาจจะได้ไม่เท่ากันลองมาดูกันว่าข้อมูลนี้เป็นอย่างไรนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นโทนการแต่งหน้านี้นะฮะจะเห็นว่ามีการแนะนำว่าในวันนี้นะครับคุณควรจะแต่งหน้าแบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นแต่งให้ดูเป็นเรียบๆเป็นระเบียบเป็นเรียบๆนะครับไม่ดูเปรี้ยวไม่ดูซ่าจนเกินไปให้ดูเรียบร้อยดูสงบขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างหนึ่งอันสำหรับคนที่ได้รับนะบางคนก็อาจจะไม่เคยได้รับคำแนะนำนี้เลยนะเพราะว่าดวงเรามันไม่ได้เสริมนะฮะจริงๆโทนการแต่งหน้าเนี่ยมันจะช่วยเสริมได้นะครับในเชิงที่ว่าเวลาเราไปเจอผู้คนเจอหัวหน้าเจอลูกค้าหรือเจอใครก็ตามนะครับการแต่งหน้าที่เสริมดวงที่เข้ากับพลังงานของเราในวันนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้มีโอกาสที่จะได้ความสำเร็จคนเอ็นดูคนอุปถัมภ์คนรักง่ายขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นโทนการแต่งหน้าตรงนี้ก็จะคำนวณออกมาจากดวงของเรานั่นเองว่าในวันนั้นเนี่ยเราชอบสไตล์ไหน นะครับโดยหลักการของสไตล์ก็มาจากธาตุนั่นเองนะฮะหรือว่าเน้นที่คิ้วเป็นต้นเน้นที่ปากเป็นต้นซึ่งการแนะนำในแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าคิ้วกับปากก็จะเป็นอวัยวะของส่วนที่เสริมธาตุที่แตกต่างกันได้ใครที่ต้องเน้นคิ้ววันนี้อาจจะให้ดูคิ้วโฉบเฉี่ยวขึ้นเล็กน้อยเรียงตัวสวยงามเป็นต้นนั่นเองใครที่เน้นปากเราอาจจะหาลิปสติกหรือเฉดที่เป็นสีที่มันดูโดดเด่นขึ้นมาที่สุดในบรรดาหน้าของเราเป็นต้นนี่เป็นตัวอย่างการเสริมดวงด้วยการแต่งหน้านั่นเองนะครับสำหรับการเสริมดวงต่างๆเหล่านี้นะครับเราสามารถใช้ทดแทนสีสันของเสื้อผ้าได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสีเสื้อบางคนที่เราคุยกันมาใน EP ก่อนเนี่ยคุณไม่สามารถใส่ได้ตามที่เขาแนะนำตามที่แอปแนะนำเราก็ใช้อย่างอื่นแทนนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สีเสื้อไงเราก็ลองเปลี่ยนมาใช้โทนแต่งหน้าของเราทดแทนได้เหมือนกันนะครับได้ผลเท่าๆกันเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกทางเลือกเพื่อให้เราไม่เบื่อเรื่องของสีสันจนเกินไป สามารถเอาไปทำได้นั่นเองนะฮะนอกเหนือจากนี้ใน part ถัดไปเรายังมีกระเป๋าเสริมประจำวันให้นะครับซึ่งกระเป๋าแบรนด์เนมที่ผมเลือกมาทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้เลือกมามั่วๆสำหรับคุณนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมตรงนี้เกิดจากการคำนวณมาแล้วนะครับว่าเขามีพลังงานของธาตุอะไรแล้วแบรนด์ต่างๆเหล่านี้แหละก็จะเป็นธาตุที่ส่งเสริมคุณนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับมันมีเยอะมากเลยในแบรนด์ทั่วโลกนี้เนาะแต่ละคนก็อาจจะมีแบรนด์ที่ชอบมากกว่า10อีกก็มีนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะคัดมาเฉพาะแบรนด์ที่เสริมดวงให้กับวันนั้นของคุณอย่างน้อยๆเนี่ยมี4แบรนด์เพื่อให้คุณเลือกใช้ได้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเราไม่มีสักแบรนด์ไม่ใช้ได้ไหมได้สิเราก็ไปใช้อย่างอื่นเนาะเช่นสีเสื้อก็ได้โทนการแต่งหน้าก็ได้ทานอาหารเสริมประจำวันก็ได้หรือแม้แต่จะใช้เพลงเสริมดวงก็ไม่ผิดนะครับมันเป็นแค่ option เพิ่มขึ้นมาเผื่อใครมีแบรนด์นี้พอดีพอดีละวันนี้เขาให้เราใช้พอดีก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยในวันนี้เผอิญว่าเป็นวันที่ต้องเจอลูกค้าพอดีก็อาจจะช่วยเสริมดวงของเราได้เพราะพลังงานที่เขามีเนี่ยพลังงานตามแบรนด์ของเขาเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้คุณดูสง่าราศีนะครับมีพลังงานที่ดีเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับและนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกอันนึงด้วยก็คือเครื่องประดับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับตามธาตุนั่นเองนะฮะซึ่งผมคัดมาแต่เครื่องประดับที่ค่อนข้างง่ายๆหาซื้อได้ทั่วไปนะครับสำหรับใครที่เห็นแล้วเนี่ยนะแล้วไม่มีนะครับท่านอาจจะซื้อรอไว้ก่อนได้นะครับเพราะว่าเครื่องประดับเหล่านี้นะมันจะวนเวียนกลับมาสักวันหนึ่งให้คุณได้ใช้แน่นอนนะครับเหตุผลเพราะว่ามันเป็นเครื่องประดับที่เสริมธาตุที่เราขาดทั้งชีวิตอยู่แล้วจริงไหมนะดังนั้นวันนี้คุณอาจจะซื้อมาแล้วไม่ทันใช้ไม่เป็นไรในอนาคตมันก็จะมีวันที่ต้องใช้อยู่ดี เพราะว่ามันต้องมีสักวันที่คุณต้องการธาตุที่ต้องเสริมคุณยกตัวอย่างบางคนอาจจะได้เพทายบางคนอาจจะได้หยกบางคนอาจจะได้ไข่มุกเป็นต้นซึ่งมันเป็นล้วนแต่เป็นของที่เสริมธาตุของเราทั้งสิ้นนะฮะสามารถใช้ทดแทนสีเสื้อได้ใช้ทดแทนโทนการแต่งหน้าก็ได้เผื่อในกรณีที่เราไม่สามารถทำได้เราก็อาจจะใช้เครื่องประดับเหล่านี้เป็นตัวใส่สิ่งสำคัญของการเสริมเครื่องประดับเหล่านี้ก็คือ 1 ผมอยากให้โดนสัมผัสผิวหนังของเราหรืออย่างน้อยๆให้มองเห็นให้เห็นสีเห็นธาตุเห็นพลังงานของเขานะครับถ้าคุณเก็บพกเอาไว้ในกระเป๋าซิปมิดชิดเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกับเราค่อนข้างน้อยนะหรืออาจจะไม่ส่งผลเลยด้วยซ้ำไม่ได้ช่วยเสริมอะไรนั่นเองนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าสามารถหาของเหล่านี้มาพกติดกับตัวไว้ถ้าหาไม่ทันซื้อมาเผื่อไว้ก่อนอนาคตก็จะมีโอกาสได้ใช้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นการเสริมด้วยของประดับนะครับเผื่อใช้ในการทดแทนสีเสื้อหรือทดแทนทิศทางทดแทนอาหารประจำวันทั้งหลายแหล่นะครับที่เราไม่สามารถใช้ได้ผมมีหลายๆ option ให้คุณเลือกใช้เท่านั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตามเป๊ะๆทุกอันนะครับวันนี้เราอาจจะใช้แบรนด์เนมวันนี้เราอาจจะแต่งหน้าวันนี้เราอาจจะเน้นทานอาหารวันนี้เราอาจจะเน้นทิศวันนี้เน้นสีเสื้อสามารถทำแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะหรือเราจะใช้หลายๆอย่างรวมกันก็ย่อมดีแน่นอนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับและก็อย่าลืมฝากติดตามข่าวสารต่างๆในเพจช่องทางต่างๆที่ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยนั่นเองนะครับเราก็จะมีทั้งในเรื่องของความรู้นะครับการใช้งานในเรื่องของพลังงานต่างๆเพื่อให้เสริมดวงเสริมชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับ